เอาตาดูอุ้มมั่งอ่าอุ้มมาเร็วอุ้มมาเร็วตาอุ้มละตาอุ้มละแล้วสุดยอดสุดยอดอ้าวละพอไหมพอไหมคราวนี้ฟังดีๆนะ ใช่ได้อ่อเอ็กทีทีเดี๋ยวฟังก่อน2อ4 5 6 7 8่้หเอมาอีกทีเลยเริ่มหนึ่งหม่เลยสองสามสี่ห้เจแป้าย้ไฮไฟพี่อู๋ตอบได้ไหมลองฟังซิตอบเายนี้ได้ไหมเก่งมาก เิญครับพร้อมรั้งดีดีครับฮึ่งสองสามสี่ห้ไม่ตรงไม่ตรงลูกฟังก่อนต้องหลับตาหลับตาทีดีสงีกจดปสบโอ้โหไฟไฟใครกลับรกลับ อเกตเปิดช้ากว่าเมื่อกี้หน่อยอันนี้จะช้ากว่าเมื่อกี้นะตัวเองหลับตาฟังดีๆแล้วค่อยตบเอาให้ตรงๆนะครับอ่านะฟังก่อนเดี <S 1> 1, <S ๋ยวฟัง,งฟังก่อนฟังก่อนลูก <5. S 1> เอาใหม่ไอีทีไปหนึ่งสองสามสี่ อ่ะหลับตาอ่ะอีกข้อหนึ่งขอไว้กับเมื่อกี้หน่อยสิเกะเราเปิดดีดโอฟังก่อนนะฟังเสียงก่อนนะลูกแล้วค่อยตบมือฟังให้ตรงแล้วค่อยตบมืออ่าอ่าไปสองพร้อมไปหนึ่งสองสามเนี่ยไม่ตรงไม่ตรงอีกทีอีกทีอีกทีเปิดเปิดอีกทีเปิดอีกทีไหนตบสองคนดูซิดูใครจะตบตรงกันอ่า เปิดเลยอุ้มด้อตบไปนะอ่าฟังก่อนอ่าอุ้มอุ้มนั่งตรงนี้อุ้มนั่งตรงนี้ไไม่่นังอ่าก็ได้อยู่นะเตรียมพร้อมท่าตบมือค่ะเตรียมพร้อมนะคะฟังก่อนนะอย่าเพิ่งรีบตบก่อนนะได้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 ลูกเดี๋ยวถ้าเตรียมพร้อมฟังแป๊บนึงก่อนนะถ้าสปาร์ก็ตบเข้ามานะพร้อมไหมพอมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยหนึ่งสอง